สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาปลูกสะระแหน่ในน้ำแบบอินทรีย์ของเรา นะคะ ว่าจะต้องทำยังไง ที่จริงก็ทำเป็นทุกคนนั่นแหละ แต่น้องใหม่บางคนก็ยังงงๆเอาก่อนอื่นนะคะ แนะนำอีก แนะนำทุกวันทุกวันเลย ใครอยากได้ขี้ค้างคาวในเดือนนี้ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าส่ง ไปซื้อที่ TikTok นะคะ กดช่อง TikTok แล้วก็กดข้างล่างช็อป แล้วก็กดชื่อร้านของป้ากิ๊กกู๊ดวันสโตร์ ขี้ค้างคาวก็จะขึ้นมานะคะ รูปขี้ค้างคาวบางทีก็มีหลายเจ้า ของป้ากิ๊กก็เป็นอย่างนี้ FC สั่งไปใช้หลายคนแล้วนะคะที่ติดสติกเกอร์
ตั้งตรงๆหน่อยมองตรงๆ ตั้งตรงๆกล้องเลย
แล้วก็สั่งซ้ำใช้ดีมากนะคะ สั่งซ้ำไปเยอะ ทีนี้ป้ากิ๊กก็ไม่อยากให้เสียค่าส่ง เพราะว่าสั่งมาใหม่คนละ6ถุง นะคะ6ถุง6ถุงขี้ค้างคาว6ถุงฮิวมัส6ถุงป้ากิ๊กก็บอกว่าขี้ค้างคาวไปเอาที่ TikTok ได้ไหมไม่ต้องเสียค่าส่ง ปรากฏว่า FC ของเราก็ตามไปซื้อ นะก็มีออเดอร์เข้ามา
โปรโมชั่นถึงวันไหน
โปรโมชั่นนี่
31 สิงหา
ถึงสิ้นเดือน แต่ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ลดอีกนะป้ากิ๊กก็ไม่เข้าใจลูกบอกว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์ช่วงนี้ลองเข้าไปซื้อดูนะคะ นอกจากไม่เสียค่าส่งแล้วยังมีลดเปอร์เซ็นต์อีกก็ลองดูค่ะ เนี่ยวันนี้ก็ส่งไป4กล่อง แต่ว่าต้องสั่งขั้นต่ำนะคะ5ถุงถึงจะไม่เสียค่าส่ง กติกาของเขาโอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของเรา อันนี้เบอร์โทรป้ากิ๊กนะ ที่เขียนไว้ข้างล่าง เพราะว่า 061 นั้นโทรไม่ได้นอกจากไลน์อย่างเดียว ต้องใช้เบอร์นี้ 080 752 7300 ผู้สูงอายุใช้เบอร์นี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ สินค้านี่ก็ดูกัน บ่อยๆ แล้วใครยังไม่เคยเข้ามาดูก็เอาแคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันนะคะ ขอดูรายการสินค้าหน่อยป้ากิ๊กก็ส่งให้ดู ถ้าใคร ไม่กล้าขอมาก็ดูในนี้นะคะ ดูในคลิป ทีนี้เราจะมาดูเรื่องของเราแล้ว ทำยังไงจะปลูกสะระแหน่อย่างเงี้ยเอาไว้กินในน้ำโดยไม่ต้องไปใส่ใจอะไรเลย แต่ว่าจะว่าไม่ใส่ใจก็ไม่ได้นะ ที่สำคัญคือตัวเพลี้ยค่ะ ชอบมาเกาะเนี่ยไหมเริ่มจะหงิกงอเนี่ย ชอบมาเกาะตรงยอดตรงปลายยอดแล้วก็งุ้มงุ้มงุ้มเข้าไป เพราะฉะนั้นต้องหมั่นมาตัด หรือไม่ก็หมั่นพ่นน้ำส้มควันไม้ ถ้าไม่ได้พ่นก็เอาเรื่องเหมือนกัน แต่ตัดบ่อยๆก็ดีนะคะ ตัดแล้วก็ใส่ถุงทิ้งถังขยะไปเลยมัดแน่นๆ อย่าให้มันออกมาได้เนาะ เนี่ยเดี๋ยวป้ากิ๊กก็จะตัดมาชำตัดยอดด้วย มาดูเรื่องน้ำ การชำนะคะ ให้ใส่น้ำที่แช่ฮิวมัสอย่างเดียว เนี่ยอย่างเงี้ยแช่ไว้1คืนแต่ป้ากิ๊กแช่เมื่อเช้าในน้ำก็เลยออกขุ่นๆอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรจะใส่นะคะ ยังไม่ต้องใส่ขี้ค้างคาวนะการชำนะใส่แค่ น้ำแช่ฮิวมัสแช่มากน้อยแค่ไหนก็แช่ไปเถอะใส่มากก็ไม่เป็นไรค่ะเปลืองแค่นั้นแหละ ใส่น้อย นะก็ไม่เปลืองมากแต่ว่าธาตุอาหารก็จะออกมาน้อยก็เอาพอดีพอดีกันแล้วกัน10 ลิตรก็10 ถึง 15 ลิตรกันแล้วกันใส่ประมาณสักครึ่งกิโลแต่ว่าครึ่งกิโลไม่ได้ใช้หมด ไม่ได้หมายความว่าน้ำ15 ลิตรใช้ได้แค่นี้แล้วจะซื้อหมดไหวยังไงไม่ใช่ค่ะเขาจะตกตะกอนอยู่ข้างล่าง พอเราตักน้ำใสออกมาเราก็เติมน้ำได้อีกคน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 ให้ขุ่นแล้วก็ปล่อยไว้อีก1คืนก็ตักน้ำใสมาไว้อีกก็ยังอยู่อย่างนั้นแหละค่ะเติมไปเรื่อยๆบางคนก็สงสัยว่าแล้วมันไม่จืดเหรอป้ากิ๊ก เขาไม่ได้จืดไม่ใช่ว่าจืดแล้วจะเหลือกากไม่ใช่นะคะ เศษเนื้อของเขาที่เหลือเนี่ยเขาก็เป็นปุ๋ยเหมือนเดิมเป็นฮิวมัสเหมือนเดิมค่ะ ธาตุอาหารก็อยู่ในเนื้อของเขานี่แหละเพียงแต่เขาค่อยๆละลายออกมา ไม่ได้คั้นเหมือนกะทิมะพร้าวของเราอย่างนั้นนะคะไม่ต้องเข้าใจอย่างนั้นค่ะ เนื้อที่เหลือกองอยู่ข้างล่างก็คือปุ๋ยทั้งนั้นค่ะ ทีนี้เกือบลืมบอกแล้วว่าปุ๋ยตัวมาใหม่เป็นตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็ยังมีเวลาสั่งมาป้ากิ๊กก็จะให้คู่ทั้งสองอย่างสมมุติว่า
ปุ๋ยอะไรปุ๋ยอะไร
ฮิวมัส อันนี้ก็ฮิวมัสอันนี้ชนิดผงหยาบเขาเรียกว่าผงหยาบอันนี้ชนิดอัดเม็ด นะ อัดเม็ด ทำไมมันมีหลายอย่าง คือโรงงานของเขา เวลาเขาได้ฮิวมัสมาแต่ละครั้งเนี่ยไม่เหมือนกันค่ะเวลาขุด พื้นดินข้างล่างนะคะแต่ละที่ที่เหมืองเขาขุดขึ้นมามันไม่ได้ขุดอยู่ที่เดียวค่ะย้ายที่ขุดนะคะเหมืองเขากว้างมาก ย้ายที่ขุดดินก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย แต่ว่าเป็นฮิวมัสจริงๆอยู่ชั้นล่างสุดเลยนะคะ นะติดกับหินลิกไนท์เลย เพราะว่าถ้าไม่มี ตัวนี้ก็ไม่มีหิน เพราะฉะนั้นให้เข้าใจแล้วถ้าได้ไปนะคะของแท้ 100% ป้ากิ๊กจะเอาน้ำใส่ให้ดูนะ จะกลายเป็นสีดำเลยค่ะ เม็ดก็จะดำด้วย ใส่แล้วผักงามมาก เพราะเขาบอกว่า 100% ของหนู 100% นะ ที่โรงงานที่เขาทำ เป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยค่ะแช่ทิ้งไว้ดำอย่างนี้แล้วก็ถ้าทิ้งไว้เป็นชั่วโมงมาดูนะคะจะมีฟองอากาศนี่เต็มไปหมดค่ะออกซิเจนค่ะ เนี่ยเวลาเราเติมให้ผักนะใน รากของพืชของเราเนี่ยก็จะได้รับออกซิเจนด้วยเห็นไหมคะขึ้นมาปุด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 แล้วป้ากิ๊กแช่ไว้เป็นชั่วโมงมาดูนี่เต็มไปหมดเลย เนี่ย เอาไปใส่ต้นอ่อนนะคะเวลาสมมุติว่าเราจะย้ายต้นอ่อนมาปลูกในกระถางเอาตักอย่างเงี้ยใส่1ช้อน บนกระถางแล้วก็เอาน้ำรดในกระถางแล้วก็ต้นอ่อนเสียบเข้าไปโอ้โหโตดีมากเลยค่ะแล้วไม่มีเฉาไม่มีเหี่ยว ฮิวมัส ชั้นยอดเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมแช่น้ำได้เหมือนเดิมค่ะทำน้ำแม่ปุ๋ยโอเคนะคะ ต่อไป น้ำที่เราจะเอามาชำยอดสะระแหน่ป้ากิ๊กใส่น้ำธรรมดาไป4ส่วนแล้วนะ เราก็จะเติมน้ำแม่ปุ๋ยไป1ส่วน อันนี้คือเราก็กะกะด้วยตาของเราการชำครั้งแรกน้ำเราเยอะหน่อยเพราะว่ารากเขายังไม่ออกถ้าน้ำลึกเกินไปราก กิ่งเนี่ยยังไม่ถึงรากไม่ออกก็ จะไม่มีรากเนาะ
กิ่งไม่ถึงน้ำ
กิ่งของเขาเวลาเดี๋ยวจะแหย่ให้ดูอ่ะ นี่ทำดูของจริงดีกว่าเนี่ยมันสูงค่ะ สูงเพราะฉะนั้นถ้าน้ำอยู่ลึกลงไปเนี่ย รากก็จะไม่งอก ทีนี้เราก็เอาถ้วยมาใส่ ยกฟองน้ำขึ้นมาแช่น้ำไว้ละ เอาถ้วยมาใส่นะคะอันนี้เป็นถ้วยเก่า ป้ากิ๊กเพิ่งจะเอาผักกาดออกเนี่ยรังเนี่ย ตัดผักกาดหมดผักกาดออกมาได้เยอะเลยค่ะหนึ่ง กระจาดใหญ่ๆเลย เพราะว่าเขาโตมากแล้วแล้วก็จะแก่ปล่อยไว้ก็เริ่มจะโทรม ก็ตัดไปกินซะแล้วล้างอย่างสะอาดแล้วก็เอามาทำตัวนี้ต่อ ทีนี้ก็เราก็จะมาชำกันนะคะ ต้นสะระแหน่ ให้มันตัดนะคะถึงจะแตกเป็นพุ่ม แล้วก็ไม่แก่เนี่ยเราก็อยากได้รากเขา อยากได้กิ่งยาวๆให้รากเขาจุ่มลงไป อยู่ในน้ำเราก็เอายาวๆอย่างเงี้ย
ทำต้นเดียวก่อน8 นาทีแล้ว
ค่ะเสียบลงไป ให้ข้อล่างของเขาจุ่มอยู่ในน้ำนะคะ ตรงนี้เนาะเอาที่ส่องง่ายๆ ใส่ลงไปอย่างนี้ นะคะ ใส่ต้นเดียวพอ ของป้ากิ๊ก ตรงนี้รูใหญ่เพราะว่า ทำได้ทั้งสองอย่างนะคะใช้ที่เจาะใหญ่กับเจาะเล็กที่เจาะใหญ่ป้ากิ๊กก็ใส่แก้วเห็นไหม โอ้แขนงออกมาข้างล่างเยอะเลย ไม่เนี่ยอาจจะขึ้นมาข้างบนถ้าเราช่วยเขาเอาขึ้นมา ข้างล่างเป็นถ้วยปลูกอย่างนี้แหละป้ากิ๊กไปชำไว้แล้วก็รากออกมาเต็มไอ้จะถอดก็กลัวรากจะขาดก็เลยเอามาวางลงไปในแก้วเจาะแก้วตรงเนี้ย
ทำแก้ว
เอาคัตเตอร์เจาะเป็นรูแล้วก็เอาถ้วยปลูกของเราตั้งไว้เสร็จแล้วก็เอาเปลือกมะพร้าวสับหนุนหนุนหนุนเขากิ่งเดียวนะคะเนี่ยออกมาเนี่ยถ้าเราตัดอีกก็จะแตกออกเป็นพุ่ม ใครจะปลูกแบบใส่แก้ว แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ ได้ทั้งนั้นนะคะ อันนี้ปลูกในดินให้ดู แต่กิ่งก้านสาขาเยอะมาก ปลูกใส่ถ้วยในดิน แล้วก็เอามาจุ่มลงในลังโฟม นี่ลังเดียวลังเล็กๆ เห็นไหมคะคุณลุง
ถ้วยเดียวไม่ใช่ลังเดียว
ก็ลังเดียวเนี่ย หมายความว่าลังเดียวลังเล็กลังเดียวเนี่ย ใส่ไปถ้วยเดียวต่อหนึ่งลัง เนี่ย
ทำไงก็ได้หรอก
เราก็ต้องตัดนะคะ ทำได้หลายหลายวิธีหลากหลาย
กี่รูก็ได้
ทีนี้มาดูตรงนี้ ถ้าสมมติว่าปล่อยไว้สัก อาทิตย์หนึ่งเรามาดูรากเขาออกมาแล้ว เราก็คอยดูน้ำเขา นะคะ คอยดูน้ำ ถ้าน้ำแห้งเราก็เอาน้ำแม่ปุ๋ยที่มีขี้ค้างคาวมาใส่เลยทีเนี้ยเขาก็จะยิ่งงามเร็วใบหนาใบใหญ่นะคะ นะทำอย่างนี้ เราก็จะมี สะระแหน่ไว้กินไม่ต้องไปนั่งรดน้ำปล่อยไว้ กิ่งก้านสาขานี่เต็มไปหมดแล้วทั้งซ้ายทั้งขวานะป้ากิ๊กก็เนี่ยจะตัดออกให้หมดอย่างนี้ละวันนี้เพราะว่าไอ้ตรงนี้นะคะ ที่งองอหงิกหงิกนะก็คือเพลี้ยเนี่ย มาเกาะนิดๆแล้วล่ะ
จะมาห่อ
เราก็เอาออกซะเนี่ยเวลาจะชำเราก็เอาไปอย่างนี้ เอายอดออกเลยค่ะไม่ต้องเอาไว้ถ้ายอดหงิกหงิก ไม่ต้องไปเลี้ยง นะคะตัวเพลี้ยเนี่ย อันนี้ตัดแล้วก็แตกมาหลายกิ่งเห็นไหมตัดยอดเสร็จแล้วก็จะแตกมาอย่างเงี้ย อันนี้เป็นมิ้นท์ค่ะเป็นมิ้นท์ดำของป้ากิ๊กเดี๋ยวก็จะขยายมีหลายหลุมเหมือนกันด้านหลังนั่นก็มี ปล่อยทิ้งไว้กระดินเข้าตายไปหมดเลยไม่ได้ไปดูแลจะเริ่มฟื้นฟูใหม่ละมิ้นท์ อันนี้ก็มันตัดนะคะจะตัดหมดแล้วเราจะไม่เอาไว้หรอกให้เขาแตกถ้าเราไม่ตัดนะก็จะแก่อย่างเงี้ยเดี๋ยวป้ากิ๊กก็จะเอาใส่ เอามาเสียบ
เหมือนผักแพรวใช่ไหม
นะ เหมือนกันคล้ายกันเหมือนกันอย่างนั้นล่ะก็เนี่ย
บอก
เดี๋ยวเอาให้ดู
พูด พูดด้วยดิฉันพูดไม่ยินหรอก
อ่ะคุณลุงมาดูนี่สองนี่เห็นไหมแก่แล้วเห็นไหม ถ้าไม่ตัดนะแก่เร็วมากๆเลยค่ะ
บอกด้วยมันผักแพรว
ตัดออกไปเลย มันไส้เนาะ ชอบแก่ดีนะ เห็นไหม นี่ค่ะแขนงก็จะออกมาเล็กๆๆๆๆเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวก็จะออกมาแล้วเขาก็จะเจริญเติบโตใหม่ เห็นไหมไหลก็มีแล้วค่ะ ไม่ต้องไปเสียดายให้ตัดอย่างนี้เลย จะเอาไปกินจะไปปลูกก็ได้ป้ากิ๊กปลูกไม่ไหวแล้วอันนี้ก็คงไปใส่ตู้เย็นไว้กิน ปลูกไม่ไหวแล้วค่ะเยอะขยายแป๊บๆก็เต็มไปหมดละ อันนี้ถ้าไม่ทำให้ FC ดูป้ากิ๊กก็จะไม่ขยายละเพราะว่ามันเยอะเกินค่ะกินไม่ไหวเต็มไปหมดเลยเอา อัปเดตสักหน่อยวันนั้นถ่ายไปแล้วค่ะ ผักแพรว เป็นไงสดชื่นอยู่ไหม ปลูกแบบไม่เจาะก้นกระถางใช้ดินปลูกน้ำแฉะๆนิดๆนะคะเดี๋ยวก็ล้นค่ะ ได้เวลาเราก็ต้องมาตัดยอดให้เขาแต่งใหม่ให้เขาออกมาเป็นพุ่มเต็มไปหมดอย่างนี้อันนี้คือวิธีปลูกที่ง่ายที่สุดนะคะ โอเคมีอะไรอีกไหมลืมไหมคะ ป้ากิ๊กชอบขี้ลืมนะว่าจะพูดนู่นพูดนี่ เป็นฟองแล้วค่ะเห็นไหม ออกซิเจนเยอะมากๆเลยในฮิวมัสของเรา เดือดปุดๆแล้ว เอาไปใส่ผักผักงามจริงๆค่ะงามทั้งสวนไม่มีอันไหนที่จะไม่งาม โอเคนะคะ ใครซื้อไปแล้วก็นำไปใช้เป็นประโยชน์หรือว่าใครซื้อมาใหม่ถ้ามาเจอผงหยาบแบบนี้อย่าตกใจดีมากสุดยอดค่ะโอเคนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ